น่าแปลกที่แม้อยู่ภายใต้แรงกดดันเช่นนี้ ชาวจีนยังคงมีอิทธิพลเหนือเศรษฐกิจในเมืองของประเทศไทย วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในกรุงเทพกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกควบคุมโดยชาวจีน ชุมชนธุรกิจแต้จิ๋วอยู่เบื้องหลังธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ระบบค้าปลีกที่แข็งแกร่งที่สุด และระบบโลจิสติกส์ที่ครอบคลุมที่สุด ชาวเมืองจำนวนมากมีเชื้อสายจีน ผู้อพยพชาวจีนมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจของประเทศ ในปีนั้น ก่อนการประชุมบันดุงที่ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อตอบสนองต่อความกังวลของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกี่ยวกับความภักดีทางการเมืองของชาวจีนที่มีสองสัญชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีนได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะไม่ยอมรับการถือสองสัญชาติอีกต่อไป และสนับสนุนให้ชาวจีนโพ้นทะเลเลือกสัญชาติอื่นโดยสมัครใจ รัฐบาลไทยฉวยโอกาสนี้ทันที เพื่อส่งเสริมความเป็นไทยของชาวจีนให้มากยิ่งขึ้น สองปีต่อมาเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกครั้งในประเทศไทย และจอมพลป.พิบูลสมโภชได้พ่ายแพ้และลี้ภัยไป รัฐบาลชุดใหม่ตระหนักว่าเศรษฐกิจของไทยไม่สามารถแยกออกจากชาวจีนได้ จึงได้ผ่อนปรนเงื่อนไขการแปลงสัญชาติอย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ชาวจีนโพ้นทะเลประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะเป็นพลเมืองไทย แม้ว่าชาวจีนจะยังคงถูกกีดกันทางการเมือง แต่สถานะทางเศรษฐกิจของพวกเขาก็กำลังเติบโต เริ่มตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ครอบครัวชาวจีนบางครอบครัวได้ขยายธุรกิจ และค่อยๆก่อตั้งกลุ่มบริษัทข้ามชาติ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มบริษัท ซี พี ซึ่งก่อตั้งโดยเจียยี่ชูชาวแต้จิ๋ว เริ่มเติบโตในช่วงเวลานี้ ภายใต้สโลแกนอย่างเป็นทางการที่ว่า ชาวจีนคือคนไทย เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครอบครัวชาวจีนเหล่านี้ได้เริ่มปลูกฝังคนรุ่นต่อไปอย่างมีสติ เพื่อเข้าสู่พรรคการเมืองหลักและระบบทหาร พวกเขายังพึ่งพาทรัพยากรทางทหารและนักธุรกิจชาวจีน ก่อให้เกิดการพึ่งพาอาศัยกันทางอำนาจที่เป็นเอกลักษณ์ในประเทศไทย ในที่สุดชาวจีนก็บรรลุการบูรณาการทางการเมืองและสังคมอย่างสมบูรณ์ ในฐานะคนไทย ในฐานะประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ ประเทศไทยจึงค่อนข้างเปิดกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น ด้วยภูมิหลังทั้งสองนี้ ประเทศไทยหลีกเลี่ยงการข่มเหงชาวจีนอย่างนองเลือดในประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันเนื่องมาจากยุทธศาสตร์แบ่งแยกและปกครองของนักล่าอาณานิคมตะวันตก นอกจากนี้ เนื่องจากรัฐบาลไทยได้แก้ไขปัญหาการแปลงสัญชาติและสัญชาติของชาวจีนได้ค่อนข้างเร็ว การเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ทางการเมืองของชาวจีนในประเทศไทยจึงเกิดขึ้นเร็วกว่า ในประเทศอื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และค่อนข้างราบรื่นและทั่วถึง ปัจจุบัน ชาวจีนในประเทศไทยได้ผสานเข้ากับสังคมไทยอย่างลึกซึ้งมาเป็นเวลานานแล้ว จากการสำรวจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าชาวแต้จิ๋ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าตนเองเป็นคนไทย ขณะที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าตนเองเป็นคนไทยเชื้อสายจีน มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์เป็นชาวจีนโพ้นทะเล และพูดภาษาแต้จิ๋ว อายุเฉลี่ยของกลุ่มนี้กำลังเพิ่มขึ้น เทศกาลและประเพณีดั้งเดิมของจีนริมถนนเยาวราช ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมสำหรับการท่องเที่ยวและการพาณิชย์ คนรุ่นใหม่มักมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการแสดงทางวัฒนธรรม มากกว่าพิธีกรรมทางศาสนา การแบ่งแยกระหว่างชาวจีนและคนไทยไม่ได้มีความสำคัญอีกต่อไป เมื่อเราพิจารณาชะตากรรมของผู้อพยพชาวจีนในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากมุมมองที่กว้างขึ้น เราจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ไม่เคยให้คำตอบที่เป็นมาตรฐาน และไม่เคยมีเส้นทางที่เรียกว่า ดีที่สุด โชคชะตาที่แยกทางกันหลายครั้งนั้นแท้จริงแล้วเป็นความบังเอิญ ความบังเอิญที่บังเอิญของความเป็นจริง และภูมิปัญญาของผู้คน ภายใต้สถานการณ์เฉพาะเจาะจงต่างหากที่หล่อหลอมเส้นทางชีวิตเฉพาะตัวของแต่ละคน